สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เข้ากับรายการเกลือหรือเก EP 2 มาแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกันเหมือนเดิมเปิดเลยครับ โอเคเรากลับมา 2 วันติดเลยนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ผมเตรียมมาหลายอยู่นะ แต่เดี๋ยวขอ craft เพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งไม่รู้เงินจะพอหรือเปล่านะครับ จัดมาเลย ไม่แน่ใจว่าเงินไม่น่าจะพอหรือเปล่าปั๊บอาจจะพอก็ได้ปึ๊บปึ๊บ ได้มาแค่ 2 อัน โอเค ไม่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มานะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไป ผมได้ตัวใหญ่มา ผมได้ตัวใหญ่มาก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ ผมหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปสุ่ม ผมก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้คือ Huge Nuclear Wild Dog หรือเปล่า shiny นะครับ300 ล้าน ใครบอกว่าเกมนี้แม่งปรับเรือนปรับ rate มาแล้วแม่งเกมนี้แม่งเกลือวะไม่จริงนะครับ เอ๊ะ หรือว่าจะจริงก็อาจจะเป็นไปได้ วันนี้เราทุ่มสุดตัว 16 ลูกจัดไปยาวๆนะครับ มา เราจะใช้สูตรเดิม เราจะใช้ boost ไป boost ไป และเปิดประเดิมด้วย 1 ล้านก่อนละกัน มา จริงๆ ไม่ได้หวังอะไรอะหวังเอา มา และทีนี้เราจะ auto เลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรมา ตอนนี้ 900,000 การปึ้ง เดี๋ยวเราขอใช้สูตรไหว้เจ้าพ่อตัวนี้เป็นฮิว ไหว้เจ้าพ่อก่อนนะโม please นะครับ ผมขอนะครับ ผมขอนะครับ มา อุ้ย เมื่อกี้ตัวใหญ่โผล่มา ตัวใหญ่โผล่มาแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีโอกาส มันชอบมาอย่างเงี้ย มาเป็นควันดิ ตอนนี้อีก10ลูก โอเค ต่อมานะครับ มา ตอนนี้อีก10ลูก เราเปิดกันยาวๆ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ออก เกลือเลยเกครับ เกลือเลยเก เกคือ เกครับ อีก300แล้วใครบอกว่าเกมนี้มันเกลือวะ ใครบอกว่าเกมนี้มันเกลือ เมื่อเช้านี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงคนดูเป็นไง โอ้โห ตัวใหญ่แม่งฟื้นจัดเลย โอ้โหวันนี้โชว์ดวงดีจัดนะคนดูนะ ตัวใหญ่อีกสักตัวปะใหญ่อีกสักตัว โอ้โห มาคนดูมา โอ้โหเลย ตัวมา อย่าให้เสีย10อีก3ลูกสุดท้ายครับ ไม่ต้องมาล่อตาล่อใจเอามาล่อตาล่อใจอีกแล้ว น่าใช่15ลูกตัวใหญ่ออกตัวเดียวเองหรือว่าผมโลภมากกันวะ แต่ตอนนี้เราก็มีตัวใหญ่เยอะอยู่แล้วเนาะใช่ไหม ใช่สิ มันต้องใช่สิ ผมนี่เครียดเลยมาคุณดูมา มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง เนี่ย เรามีฮิวสกอเลอร์แบร์ไอตัวนี้คือ50 ล้านนะคนดูนะ ตัวนี้150 ล้าน1ใน300 ล้าน และคือไม่ได้แต่ตัวเดิมๆด้วยนะ ไม่ได้ตัวอื่นเลยนะคุณดู พี่ก็เครียดว่ะ โอ้โอ้ปวดหัว ปวดหัวเอ้ยหรือว่าเราไม่ได้อัพอันนี้วะเราต้องอัพหรือเปล่าช่างแม่งช่าง ไม่เล่นละงอนเกม งอนเกมหยอกจริงๆแบบบางทีคนดูเขาอาจจะเฮ้ยพี่นั่นมาดีแล้วก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าไม่รู้นะครับเพิ่งมาเล่นเป็นแบบมือใหม่สุดๆอะไรเงี้ยโอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะสรุปได้ว่าคอนเทนต์นี้วันนี้ เกครับไม่เกลือดวงดีครับวันนี้ไปชิวๆโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมแจกตัวอะไรในนี้ฮิวที่ผมมีผม ไม่ค่อยได้เล่นผมอาจจะแจก นะ ลองบอกกันมาได้นี่แล้วผมมีตัวนี้ด้วยถ้าคุณดูอยากได้ คอมเมนต์มานะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว เจอกัน